สบายดีพี่น้องวันนี้งัวเข้าสวนเลยนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย งัวเข้าสวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาประตูนางอ้นน้อยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นไขตู้แล้วเพิ่นบ่อัด เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขาออกไปบ่อัด บ่อัดมันก็เขานี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยยังเปื้อนแถวบ้านนี่ ไปบ่เป็นน้ำ ไปใส่เด้เจ้าเฮือนเพิ่นเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไขประตูแล้วก็บ่อัดเนาะสุมเจ้านี่เออเห็ดตู้หัวนี่ไดเห็ดตู้หัวบ่อัดนี่ ออกไปก็อัดเข้ามาก็อัดละว่า ยามแลงแบบนี้แล้วก็งัวซุ่มนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยแล้วนี่แหละ ที่ทางนี้นะว่าได้ผูกได้มัดคือทางไทยจ้ะ ทางลาวนี่ เป็นพูงเป็นหมู่อยู่งัวนะ มัดเมียนไม่ใช่เขาได้ยังไงบาด โอ้แซวอยู่ของผม มันจะงัว ขยะกะเต็มอยู่ขาวหุงอยู่ขยะก็ได้ ยังเปียกอยู่พี่น้องเอ้ยยังสิจูดก็ยังบ่ใหม่ดอก ให้แดดจักสี่หามือแดดคักๆก่อนสิให้ทะเบิ่นเพิ่นมาสำระให้ ขยะนี่ ไก่กับไข่ละสองสี่หก แปดหน่วย ไข่ละพี่น้อง กุ๊ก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 เอาเอา กินอืม อืมเกลือเสาเกลือแรงนะพี่น้องก็ไก่ก็ได้ กินไปทั้งคนนี่แหละ กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  ไก่ผูไปใส่ได้ตัวหนึ่ง กุ๊ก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  ไก่แม่หนึ่งสองสามสี่ห้า ไก่แม่ห้า ไก่ผูสามตัวจักไปทางใดพุ่นละเฮือนอ่อนน้อยพุ่นละ นี่ก็ไก่ ไก่แม่มอนเอามาแต่เฮือนนี่ก็ได้ กับแม่ตัวนั้น ลูกสองโตกับแม่มอนเอามาแต่เฮือน โอ้ยวันนี้ มาเบิ่งเด็กๆพี่น้อง
สบายดีจ้าปาลุงสบายดีจ้าปาลุง
เอ อเอออันนั้นได้บักน้อยๆนั่นได้จ้ะ
สบายดีไหม
ถ้าน้อยๆได้ได้สบายด
โอ้ ยหนังคอีมเลยแหละ
สบายดีเพิ่นเบิ่งการ์ตูนพี่น้องเอ้ยเพิ่น
เออเจ๊ผม
คันได้เบิ่งการ์ตูนแล้วก็โอ้ยบ่ได้ออกไปไสแหล้ว
เย้มาได้ออกไปเลย
ท้าวพระเอกน้อยนะ เต้นเดาะเต้นดองแหล้วอืม โหนปูเป้นี่ป้าแต่กระโปรงสีแดงงามแท้หลานข่อยโหน ป้าแต่ นางปูเป้นางเอกน้อย อันนั้นก็พระเอกน้อย อ้าวเต้นเต้นอ้าวเออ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 อ้าวอ้าวป้าถ้าบอกอ้ายก็เต้นอ่ะเต้นอ่ะ เต้นน้องกันกับเอื้อยเต้นอ่ะ อ่ะเต้น เอวเอวเอวอ้าวเพิ่น
เอ๊ยยังเป็นแล้วอยู่อ่ะ
อาสายเอวติ้งน้อยน้อยติ้งน้อยติ้งน้อยติ้งน้อยน้อยติ้งน้อยติ้งน้อยปูเป้ใส่เอวด้วยปูเป้ใส่เอวเห็ดบุญค่ะ ติ้งน้อยน้อยติ้งน้อยติ้งน้อยติ้งน้อยน้อยติ้งน้อยติ้งน้อยสายแอลคือจะเห็ดเสียงเพลงอะนะ เด็กดิ้งเด็กอาสายแอลน้อยๆปูเป้เป็นเต้นเด้อพี่น้องเด้อเต้นเก่งๆเลยปูเป้นะ เล่นแอลเก่งๆอืมแล้วแล้ว <laughs> แล้วแล้ว อ่ะเต้นบักอ้ายเต้น บักอ้ายเต้นเล่นกับเอื้อยเต้น
เอาเอา
อืม
สบายดีสบายดีตอนค่ำ เอฟซี
โว้ย
แม่หมอน
กล้องบ่ทันได้เปิดสบายดีก่อน
เปิดแล้วบอก
เอ้าสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
สิให้นางมิน
หนึ่งก่อนจะสบายดี
ทอดปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ป่าคือสิโต
ให้นางมินทอดปลานิล เพิ่นว่าทอดแบบใดว่าแม่มอนก็บ่ฮู้ทอดใส่ใบตองเพิ่นว่าเฮ็ดไปได้ทอดใส่ใบตอง อืม
ได้แล้วเนี่ย
สิให้ ลูกสาวทอดปลาสู่กินพี่น้องเฮ็ดแบบใดนี่
ได้แล้วได้ไล่โอเคทั้งดีใจแล้วบัดนี้
ทอดวิธีใหม่เลยนะ
ก็อยู่ไทย
เอานะนะนะโอ้ยมันห้องแทน
พอ ที่ดาวล่าง
เออ
เอาเฮ็ดแบบนั้นบ่ใบตองลงในนั้นบ่
เพิ่งล่างเลยเด้อเด้อนี่
เบิ่งเด้อเพิ่นเฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดแบบใดนี่
นะ
เพิ่งล่างอีก
เสียเรื่อยๆเสียทีที
เอาใบตองห้องแบบนี้
เดี๋ยวเธอเพิ่งล่างเด้อหมอมันอยากอันนั้นเนาะหมอมัน
แล้วก็เอาปะ
รอบละครึ่งล่างว่าสิรอบละครึ่งล่าง
บ่อยากแบนหลายนะ ก้นมันอยากจ่อเนาะ
เออหม้อบ่เป็น
เออ
ให้หม้อน้ำร้อนอัน
ไปเลยกูหาลืมไปซื้อจักร
น้ำมันร้อนแล้วจะเอาปลาลงหรอวะบ่
เดี๋ยวที่
ปลานิล
ไทย
โอ้ยคะแนนได้ไป
อืมปลานิลพี่
กลับมา
นะ
น้องนี่
เอือบมันยังเหี่ยมห้อยแล้ว
เดี๋ยวที่ไทย
เกลือเกลือ
กำลังสีทอด
กลับมา
ถ้าเบิกนำกันเด้อมันจะออกมาเป็นอะไร
เออเบิ่งเด้อ
สิออกมาเป็นตะกินหรือสิบ่เป็นตะกิน
น้ำท่วมบ่อนึง
เอาว่าจะไปน้ำมันว่า
ให้หม้อร้อนซะก่อนละว่าอืม
โดยให้หมอฮ้อนก่อน
เบิ่งสีมือนางมิน
ถ้ามันฮ้อนจังหน่อยคนแหละ
เออเอา โอ้เห็นในนั้นบ่ใส่คิงกับบ่ติดว่าติ
อ๋อกินหมดบ่นี่
บ่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดจักเถื่อเลยนี่
กินหมดบ่นี่
น้องมก เตย
อ้าวก็เฮ็ดสุลูกสุหลานนี่แหละกินตัวเดียวก็ย่านบ่พอกิน
เออขนมมันนั่นก็บ่ได้กินซ้ำมื้อน่ะของ
อยากเฮียนเห็ดส้มปลานะเห็ดบ่เป็นได้ส้มปลาเห็ดบ่เป็น
อืม บ่เป็นแม่ก็เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดอัน
ย่านมันเน่าบ่เคยเฮ็ดสักเถื่อสมปลา
อันน่ะของ
เอื้อยนะป้าเห็ดเป็นเมิด
อยากขยายขนมหมกมันหลายเฮ็ดเนาะ
เขาต้องคั่นให้ได้เลย
วันนะ
แป้งมาได้
จะปลูกมะเขือขายจะเห็ด
คั่น
เออเฮ็ดเด้อ
ส้ม เออไปสิดป้า
พอจะซื้อแป้งกับซื้ออันมะพร้าวมา
คั่นจนมันบ่ติดมือผู้ใดเขาเฮ็ดนะ
ซื้อมาข่อยเห็ดให้กินบ่ได้ยากใบเตยก็มีข่อยสิคั่นคั่นใบเตย
ห่อหลายๆแน่ ใบตอกใบเตยเนาะเจ้าซื้อไข่เมื่อเราเราก็เฮ็ดให้กินได้แล้วก็ใส่กะทิ บ่นะก็บ่อยากอันนั้นก็อยากเออ
บ่เราอยากดอกอัญชันเจ้าก็มี น้ำมันฮ้อน
เอา
เออเฮ็ดกินเนาะ
แล้วบัดนี้
ปลาลง
เออเอาปลาลงบัดนี้ อ่า
เออเห็ดแนวนี้
เบิ่งเด้อมันสิเป็นแนวใด
เออ
เรียบร้อยบ่ยากนะ
สูตรทอดปลาแบบนี้เด้อพี่น้องแม่มอนก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ลูกสาวว่าอีแม่เอาไปตองห้องว่าซั่น
โอ้มีขิงบ่
อัน
ต้องเอาขิงมาทุบใส่มันยังหอมมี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 ขิงอยู่นะหัน
จักมีบ่
น้องพาน้อง
ใส่
เอาขิงใส่เพิ่มรสชาติให้มันหอม
เออทุบทิ้งใส่
ให้ปลาหอมอ่ะ
เออ ทุบทิ้งใส่
ปลานี่แล้วไฟเขาบ่แห้งปานใด
อืม
อุ้ยกูสิชอบ
อันเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้มันมันมันกรอบอยู่บ่เฮ็ดแบบนี้
แล้วเขาก็ปีนก็ก่อมาแล้ว
เออ
ต่างแต่เขาบ่ให้มันติดก้นหม้อซื่อๆโอ้โหอันนี้อาศัยบ่ให้มันติดก้นหม้อแล้วสิพลิกยาก
เออ เออแนวนั้นบ่
อันนี้มันบ่ติดแต่เวลามันกรอบแล้วเขาก็พลิกสบาย
อ๋อพี่น้องนะ
แหม ใจเย็นๆกว่าทอดนะ
หอมขิงหอมขิงหอมขิง
ถ้าเขาใจร้อนแล้วมันใหม่
เป็นให้เป็นให้
เดี๋ยวเอาออกได้เด้อบัดนี้
นี่พี่น้องเอาไปตองออกแล้ว
อ่า มันแหมแล้วบัดนี้ มันบ่ติดแล้วสบายเลยบัดนี้
เออ
เอาออกก็ได้บ่เอาออกก็ได้ปิ้นมาใส่ตัวเก่าก็ได้
เออเออเออ
แต่มันแหมแล้วมันบ่ติดแล้วบัดนี้
เออเออเหลืองไอ้หอยแล้วพี่น้อง
เราเล่ากัน
ทอดปลานางเหม็นเพิ่น
เงินเงิน
เอา
มามามาต่อตัวที่สองเลย
มาต่อตัวที่สองวันนี้
ตัวทำอีทากระซุกเมื่อกี้นี่
บอกมื้อนั้นข่อยถือ
ตัวที่สองตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่
เลขสามพันเลยเงินเขาเดี๋ยวเขาบ่ได้
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เออเอิ่ม เออ มาเริ่มพี่น้องอืมเปลือก
น้ำมันอย่างน้อยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตัวนี้มันใหญ่เลย
ได้แล้ว เออตัวนี้ใหญ่
คือเรื่องล้านป้าย
เดี๋ยวพี่น้องสุกแล้วนี่ตัวนี้
ส่งขึ้นมาหาแสนป้ายเลย
อืม
ถึงเลขได้ส่งขึ้นมา
สุกแล้วสุกแล้วตัวนี้
นอน
เหลืองอ่อยหอยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ได้
เอาไหนนั่งท้องรถนี่ว่าว่า
สิสุกแล้ว
ก็
อ่าวันนี้ก็ลูกสาวใหญ่ข่อยมาเด้อพี่น้องเด้อนางหล่าเด้อพี่น้อง
อันนั้นมันก็แล้วเกินย่างขึ้นมา
ได้อีหยังมาให้แม่
สบายดีพี่น้อง
หึ
แต่กระแตน
ตักแตน
แต่กระแตนเขาออกใส่ผ้าแยงแล้วมันออกเลย
กิโลนี่
เลือในเดียวหนึง
อันนี้เราไม่ไล่
<laughs> ได้ตั๊กแตนได้หน่อไม้
น้ำไม่ไล่อันนี้ค่ะ
เออ
เออเพิ่นหาหน่อไม้มาให้แม่พี่น้องเอ้ย
เต็มกระตา
อืม
เต็มกระปุกอันนี้
เออ อันนั้นกิโล
อันนี้เครื่องกระปุก
ตั๊กแตน เบิ่งหันมาดูให้จับนี่
อืม
เอออันนี้ตั๊กแตนเด้อพี่น้อง ตักกะแตนนั่งหลาแต่ว่าให้แม่กินแม่สั่งว่าจะกินตักกะแตน
มันออกแม่ว่าใส่ผ้าแยงแล้วนะสันน่ะ
อันนี้จิโร่นี่นะ เออจิโร่ก็ได้เต็มอันนี้
ในดอกหาหกสิบ
อืมได้อยู่เนาะอืมพอดีได้สบายปนกับ ต้มหน่อไม้กินกับ
อืม อืม
คำมืดซะคนมาคำมามืดแท้
อ้าวก็ไปหาขับมือเฮ้ย
เออพุดมานี่เท่าอันนั้นเบิ้ลพะลงไปพุ่นบ่จะได้มานี่
บ่เฮาขึ้นมา
เออเจ้าขึ้นมาเฮือน
อืมเอามันสิแลมคืนแก้มมือพสิบ่แซ่บนะไหมทำไมอยาก
เออเออแม่สิต้มเมี่ยนเดี๋ยวสิต้มเมี่ยน อืมอืมเอาหน่อไม้เอากิโลตักกะแตนมาให้แม่พี่น้องอืม อืมหน่อไม้เพิ่นก็ได้หลายเติบเดี๋ยวสิปอกต้ม
โอ้
ต้ม
เสียไปเสียหัวไป
กินกับป่นกิโลมื้ออื่น แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อทอดปลาแม่หมอนเป็นตาแซ่บบ่นี่ ตาแซ่บบ่เหลืองไอ้ห้อย เอา คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งคลิปกินอีกเด้อบัดนี้เด้อ โอเคบาย